สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการปิดเสียงแอป Messenger ที่คนอื่นเขาทักมาแล้วเสียงดังติ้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 งนะครับ เราไม่อยากให้เสียงดังแบบนั้นใช่ไหมครับ บางคนอาจจะเข้าไปปิดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่หาย ยังดังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ตรงนี้ เราปิดไปหมดแล้วแต่เสียงยังดังอยู่เลย เราต้องกดเข้าไปการตั้งค่านะครับ นี่กดเข้าไปการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดปึ๊บเข้าไป แล้วเราก็เลื่อนหาคำว่า
การแจ้งเตือนครับ
กดเข้าไปเลย เราก็เลื่อนหาคำว่าแอป Messenger ครับ นี่เห็นไหม เสียงตรงนี้นะครับที่มันยังดังอยู่ครับ เราไม่อยากให้มันดังใช่ไหมครับ เราก็ปิดไว้นะครับ คำว่าเสียงครับ ตอนนี้มันยังเปิดอยู่เลย ปิดไว้ครับ นี่แค่นี้ครับ ง่ายๆ แค่นี้ ก็ไม่ดังแล้วนะครับ ทีนี้ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้บ่าวน้อยด้วยนะครับ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ต้องขอโทษคนที่รู้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ขาวออร่าขอได้บ่ อ้ายสิขอ ขอ ขอเจ้าเป็นแฟน อ้ายมันคนบ่หล่อ ขอเว้านำแหน่ได้บ่ เจ้าใส่ครีมหยังน้อ ใจคือดำแท้ จอบส่องเบิ่งแนมเบิ่งเจ้าไปกับเขา บ่อยากกินฮอดข้าว ฮู้บ่ ถ้าอ้ายหน้าใหม่น้องนางเอิงเอย สิมีใจให้อ้ายแน่บ่น้อ ถ้าอ้ายรูปหล่อคือเขาฮักได้บ่ อ้ายสิขอเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้า ถ้าอ้ายหน้าใส